สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เคารพและน่ารักทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอแนะนำการฝึกพูดภาษาอีสานอย่างง่ายนะคะ 1 ประโยค ดิฉันขอแนะนำประโยคง่ายๆค่ะ ก็คือ คุณทานข้าวหรือยังคะ คุณทานข้าวหรือยังคะ ค่ะ พูดเป็นภาษาอีสานนะคะ ก็คือ เจ้ากินข้าวแล้วบ่ เจ้ากินข้าวแล้วบ่ ค่ะ เป็นประโยคง่ายๆค่ะ ลองนำไปปฏิบัติกับเพื่อนที่เป็นชาวอีสานนะคะ หากคุณมีเพื่อนเป็นคนชาวอีสานลองฝึกพูดกับเพื่อนดูนะคะ เผื่อเพื่อนจะมีความสุข และก็ดีใจที่คุณสามารถพูดภาษาอีสานได้นะคะ คุณก็จะเป็นการฝึกได้ประสบการณ์ในชีวิต ได้เพิ่มภาษาอีกค่ะ ลองนำไปฝึกพูดดูค่ะ ดิฉันก็ขอแนะนำแค่นี้ก่อน โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ ก็สุดท้ายก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ